ล็อกลั่นล็อกลั่น อุ้ย ตัววิ่งตัววิ่ง
วิ่งตัววิ่ง
กามกามดูได้ด้วย
ไหนวะ
นู่น โอ้ย
แจ้ว โอ้
เฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วนกินกิน
เฮ้ยถือถือถือ
กินกินกินเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยหลุด
อุ้ยเหี้ยล้ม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 
อะไรวะ ลงเกือบไป ลงเกือบขีด
เหี้ย
ไต่เอาขึ้นมา อู้ ย่อยจังอะ
นี่บิ๊กอะ เอ้ยเงียบตัววิ่งวิ่ง ติดตัววิ่งอะไร จับวิ่งเลยดิ วิ่งจะร่นน้ำ อู้ แล้วนี่เฮ้ย
อุ้ย
ดู
เอาเป็ดออกก่อนดี
ไปเลย
อุ้ย
อะไรอะไร
ตกใจอะ อุ้ยทิ่มนิ้ว ไหน
อุ้ย
จับดีๆหันมาดิ